สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเป็นนัดที่ 31 หรือ 32 ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ลงโลโก้ทีมยังไง มันจะมีให้ใส่ ในโปรแกรม OBS นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดูสักคลิปหนึ่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับไม่ยากครับไม่ยากทำง่ายๆครับหรือถ้ารีบก็ search YouTube เลยฮะ พิมพ์ว่า OBS แล้วก็ใส่โลโก้ยังไงครับ ใช้ได้ครับลองดูได้นะครับสำหรับคุณ วัชรพงศ์นะครับ ลองทำได้เลยครับ เดี๋ยวเราไป เล่นเกมกันเลยดีกว่าฮะไม่เสียเวลาฮะ อาจจะมีเสียงลูกน้อยสอดแทรกเข้ามานะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามโรดพาร์คสเตเดียมพบกับเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 31 หรือ 32 ผมขออภัยด้วยนะฮะ นัดนี้เจ้าบ้านเลสเตอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ผู้เล่นทั้งสองทีม เดินเข้าสู่สนามครับอย่างพร้อมเพรียง และโบกมือทักทายแฟนๆของทั้งสองทีมครับ อาร์เซนอลฤดูกาลนี้เก็บแต้มได้น้อยมากฮะอยู่ ลุ้นพื้นที่ยูโรป้าฮะ ส่วนเลสเตอร์ฮะเจ้าบ้าน มีลุ้นถึงแชมป์เลยฮะเนื่องจากคะแนนอันดับค่อนข้างดีฮะยึดจ่าฝูงได้ เป็นเวลานานแล้วฮะ พลาดไม่ได้ฮะทั้งสองทีมมีเป้าหมายเหมือนกันฮะคือชัยชนะ เริ่มเกมแล้วครับ เตริเตอร์มองส์ ไม่ผ่านฮะ เกดูซี่แย่งไปได้แล้วไหลมา ตรงมานี้ขึ้นที่เมียนาย เซบาลอส แล้วแทงทะลุไปครับ จังหวะนี้เฮกเตอร์เบยรินแล้วโอ้โห เฉียวเสาออกไปนิดเดียวฮะเป็นการเติมเกมขึ้นมาที่สวยมากฮะดูครับจังหวะนี้เซบายอส ปั่นออกข้าง แล้วเฮกเตอร์เบยรินยิงซ้ายไม่ตรงกรอบฮะ เป็นจังหวะลุ้นครั้งแรกของอาร์เซนอลฮะ บอกเลยว่าเครื่องผมมันมีปัญหานะครับ ผมไม่มีการ์ดจอนะฮะ การ์ดจอ onboard เล่นได้ขนาดนี้ผมก็ว่าโอเคฮะ เดี๋ยว รองบประมาณ แม่บ้านอนุมัติก่อนฮะ มาชมเกมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เอบาบู ไหลมาให้ยูริเตลมอง ฝากมาให้ฮะ เดบลายเกลแต่ไม่ผ่านอีกแล้วครับโดนนิโคลัสเปเป้ตัดได้แล้วเปเป้ สวนขึ้นมาครับฝากที่โอบาหนีเอ็นดีได้ไหมได้ฮะแล้วไปต่ออีกแล้วครับโอบา ยิงไกล อะไรแล้วลูกนี้เบาไปเลยฮะเข้ามือแกปเปอร์ชไมเคิล
Decided to force it.
ออบลัน เลี้ยวบัน แต่ออกบอลมาไม่ดีแล้วครับ เอ็มบาบูต้องวิ่งลงมาช่วยเลยฮะออกบันอีกครั้ง วิลเฟรด เลสเตอร์เจ้าบ้านครับครองเกมมากกว่าแต่ยังทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้ครับ
Anything
เอ็มบาบู
these early exchanges?
ไหลมาต่อเกนอาซาครับ
Teams probably feel it's too
แล้วจังหวะนี้
take any risks.
ย้อนไปฮะ
So they're still very much in the
วาดี้ไม่พร้อมที่จะเล่น
waters.
แล้วอาร์เซนอลสวนขึ้นมาครับ ลูกนี้โอบาเก็บไว้ได้ ไหลเซบายอสออกข้างอีกแล้วนิโคลัสเปเป้ไหลให้เฮกเตอร์เบียรินไม่ผ่านเบนชิเวลฮะ
Forward it goes.
เดมไลเกร จะฝากเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ฮะเกดูซี่ยืนได้ดีมากครับวันนี้ เดมไลเกรครั้งแล้วเจมี่วาร์ดี้ ไหลต่อมาให้ต่อเกนอาซาแล้วจังหวะนี้แทงลึกไป ทันไหมไม่ทันฮะ เตอร์เบยรินเคลียร์ไปได้ครับ เจ้าบ้านเริ่มกดดันทีมเยือนได้บ้างฮะ ยังไม่สามารถลองส่อง ทีมเยือนได้เลยฮะ แผงอาร์เซนอลยืนเต็มมากครับวันนี้ แล้ว เอ็มบาบูไหลไปให้ตอแกนอาซาพลิกไม่ได้ครับ ติโซกาติส
Just
ไม่อะไร
It's almost got a move to push.
ได้ฮะ เป็นโคลาซินัทฮะขึ้นเกมมาด้านซ้ายเบียดแย่กับตอแกนอาซาแต่ยังไปได้อยู่แล้วเจมิดิสันเข้ามาขวางไว้ ยังเก็บได้อยู่ฮะโคลาซินัท ฝากกลางมา แล้วลูกนี้แทงลึกไป เส้นหลังเลยฮะ ลึกเกินไปจริงๆฮะลึกเข้าสุดเลยฮะสุดซอยเลยฮะ ใครที่มาเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆได้นะครับ ผลภาคก็มือใหม่ฮะ ปากใหม่แล้วกันฮะไม่มือใหม่ฮะมือนานแล้วฮะหลายปีแล้ว แคปเปอร์ชไมเคิล เปิดขึ้นมาฮะ ฝากมาที่ออบลัน เอบาบู ยัดมาให้ตอเกตอาซาครับจังหวะนี้เบิ้ลทันทีครับแล้ว เป็น
Thorgan Hazard.
ติดฮะ โจคติตัดได้ดีมากครับวันนี้ ยังไม่พลาดเลยครับแผงหลังอาร์เซนอลวันนี้แล้วสวนขึ้นมาครับ ติดครับ เซบายอสจะออกไปไม่ได้ฮะแล้วตอนนี้เป็น เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมา เกนดูซี่ฮะดักได้อีกแล้วนิโคลัสเปเป้คืนหลังมาให้มูตาฟี่ฮะ
Plays it forward.
แล้ว โอ้โห ได้ลุ้นเลยฮะอาร์เซนอลจังหวะนี้ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ยิงฮะ แต่ตอบไม่ทันฮะเพราะต้องเล่นด้วยฮะแล้ววันนี้โอบา เอ็นดีบล็อกทันฮะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยววิธีใส่โลโก้ผมอาจจะทำให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่ยากครับไม่ยาก หรือไม่ก็ถ้ารีบก็ search YouTube ฮะ พิมพ์คำว่า OBS ฮะแล้วก็ใส่โลโก้อย่างไรประมาณนี้ฮะ แล้วจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอล คอสมาฮะ เซบายอสไม่ถึงฮะนำรายเกเคลียร์ได้ แล้วอาร์เซนอลยังได้อยู่ฮะ เมลานาย ฝากมาให้ ไม่ผ่านฮะ ยังติดแผงหลังของเลสเตอร์แล้วจังหวะนี้คุกคิก ออกแรงเซฟอีกครั้งฮะ อันตรายจริงครับ
It's not escape to
อาร์เซนอลเข้าทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านฮะ มีโอกาสจบแต่ก็ยังไม่เป็นสกอร์ฮะลูกนี้ได้ลุ้นฮะ แกสเปอร์ชไมเคิลสะใจครับเซฟได้ แต่ก็ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ก็จะเหนื่อยฮะ สำหรับเจ้าบ้าน แล้วเซบายอสได้เตะมุมอีกครั้งฮะ เมื่อกี้ก็เจ้าตัวก็เป็นคนยิงครับ ดีไม่พอฮะแกสเปอร์ชไมเคิลดีกว่าฮะ แล้วลองไกลติดบล็อก
On the ball's
แผงหลังของเลสเตอร์แล้วจังหวะนี้จะได้สวนครับ เป็นเจมี่วาร์ดี้ครับกระชากบอลออกมา
They can launch
แล้วจะไหลต่อไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูก ฟาวครับ เจมี่วาร์ดี้ น่าจะโดนเซบายอสขวางไว้ฮะ เอาเฮกเตอร์เบยารินฮะขออภัยด้วยฮะ เฮกเตอร์บินก็สอบถามว่าผม ฟาวตรงไหนฮะสวัสดีพี่ตีด้วยนะครับอำนาจ ที่เข้ามาชม live stream PS ฮะ
Chilwell.
เมื่อคืนมีแซวผมนิดนึงฮะ ว่าเทพติดฮะไม่ใช่ครับผมเรียกผมว่ากากติดดีกว่าฮะ จะง่ายกว่าฮะ แล้ววันนี้อาร์เซนอลขึ้นเกมมาฮะ ตอยย่า ฝากที่โอบาครับแล้วออกข้างมาให้เปเป้ แล้วแทงลึกให้เฮกเตอร์เบเยรินอีกครั้งครับ
To Bellerin.
เร็วมากครับแล้วโอ้โห เป็นอาร์เซนอลนะขึ้นนำมาแล้ว
Striker just live for moments like that.
ในนาทีที่ 42 จาก
What a really contributions to near half time.
เอริก โอบาเมยอง
Makes such an impact on each mindset.
ต้องชมเลยฮะว่า เติมเกมได้ดีมากฮะอาร์เซนอลโดยเฉพาะเฮกเตอร์เบเยรินฮะ <coughs> ประตูขึ้นนำไปแล้วครับทีมเยือน
Well, he's
ตรงนี้
couldn't let himself get
ต้องยอมฮะ
his effort away.
เนื่องจากการเคลื่อนที่เราผิดรูปแบบมากเลยฮะไม่มีใครประกบเบเยรินที่ เติมเกมสูงมาเลยฮะ คอสเข้ามาแล้ว touch in เข้าไปง่ายๆฮะ สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆของเราฮะ อาร์เซนอลครับขึ้นนำเจ้าบ้านไปแล้ว 1-0 เลสเตอร์จะแก้เกมไงฮะ
Big goal. I think for them to get
แล้วโอกาสบุกยังมีน้อยอยู่เลยฮะ ขึ้นเกมได้ยากมากครับอาร์เซนอลวันนี้เหนียวแน่นมากๆครับ ติดทั้งนั้นนะ มุตาฟี่ออกบอลมาให้ เฮกเตอร์เบเยรินคืนมาที่มุตาฟี่อีกครั้ง แล้วคืนมาที่ออสเปียนา เปิดยาวฮะ
Make sure that won't get through.
โอบาเข้าไม่ถึงฮะแล้ว
They sit forward.
จะฝากมาให้ตอเกนอาซาไม่ได้ครับเกนูซี่ย้อนครับให้ย้อนไปแล้วครับไม่ละนายแล้วผู้สินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกทันทีครับ เป็นทีมเยือนนะออกนำเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ไป1-0จาก ฝีเท้าของ เอริกโอบาเมยองในนาทีที่ 42 ของเกมครับ สถิติครับเป็นเจ้าบ้านครองบอลได้ดีกว่าครับแต่ไม่มีโอกาสยิงเลยส่วนทีมเยือนสวนได้ดีมากครับโอกาสยิง 7 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลยังสูสีกันอยู่ฮะหลายๆอย่างก็สูสีกันอยู่ฮะแต่อาร์เซนอลเด็ดขาดกว่าครับ แล้วออกนำไปแล้ว ขอปรับเปลี่ยนแท็กติกนิดนึงฮะเนื่องจาก
The action is back underway.
การประกบไม่ได้ช่วยตัวด้านข้างให้ เรา
I think they've got to go out at the start of this second half now and set a tone that smacks of intent and determination.
บีบพื้นที่เขา ได้ดีนะครับ ใครจะลองเอาไปใช้ก็ยินดีนะ
Should they manage it,
ครับไม่หวงฮะ
I think they can find a way back.
ลองได้ครับ รู้สึกว่าตัวกลางเขาจะออกบอลได้ดีครับ น่าจะมีข้อผิดพลาดที่เราดึง NDD ลงไปลึกมากฮะ เราน่าจะต้องย้าย ตัวประกบฮะ เพราะว่าเฮกเตอร์เบียรินนะเขาเติมเกมได้สูงมากๆฮะ มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากครับวันนี้ เราจะส่งออบลันนะไปประกบ แทนฮะ ครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเขี่ยบุกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอทุกท่านครับ เดิมรายเกฮะได้บอลจังหวะนี้ยูริเตอร์มอง
I think tactically,
แทงมาฮะ
the job.
เป็นเจมี่วาร์ดี้พลิกแล้ว โอกาสแรกแล้วหายทันทีครับเจมี่วาร์ดี้ยิงตีเสมอให้เลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านแล้วครับ โอ้โหสะใจอาชิโนล่า เยส ทำได้ฮะเจมี่วาร์ดี้โอกาสครั้งแรกของเจ้าบ้านนะแล้วเป็นประตูทันทีครับตีเสมอแล้ว
Terrific
ยูริเตลมองฮะเข้ามาโอบกอดดีใจด้วยครับ นะฮะจากครึ่งแรกที่ไม่มีโอกาสเข้าทำอะไรเลยฮะ ของเจ้าบ้านและเขี่ยครึ่งหลังตัดบอลได้ เป็นเดมรายเกฝากให้เตลมองฮะเตลมองแทงลึกเข้ามาแล้วเจมี่วาร์ดี้พลิกหนีโซกติสฮะแล้วยิงเข้ามุมมาทันทีออสบีน่าไม่ทันนะ ลูกนี้ฮะเด็ดขาดมากครับดาวซันโวครับเอลมาตาดอร์ เจมี่วาร์ดี้ เกมนี้ข้อดีผมชอบก็คือมันมีฉายาให้นะครับผมค่อนข้างชอบฮะ เจมี่วาร์ดี้ได้ฉายาเอลมาตาดอร์ฮะ และ ตีเสมอไปแล้วฮะ สนุกฮะ เพราะทีมใหญ่เขาจะเปิดหน้าแรกนะครับต่อให้เป็นระดับสูงผมว่ามันก็ยังเล่นง่ายกว่าผมไม่ค่อยถนัดเจอทีมที่เล่นเกมรับนะครับ อึดอัดฮะ เราเปิดหน้าเท่าไหร่เขาก็ safe zone ได้ดีกว่าครับแล้วตอนนี้ คู่นี้กลับมาเสมอกันอีกครั้งฮะ ทำให้ทั้งสองฝ่ายยังมีลุ้นกันทั้งสองทีมฮะ กลับมาเสมอกันแล้วฮะ เอ็มบาบูฮะ เจมส์เมดิสัน ลอเกนาซา ขืนหลังมาเลยฮะเวสออบันเวลลี่ออบันครับขออภัย วินเฟสเอ็นดีดี ยูริเตลมองเตลมองทำไงครับออกข้างมาครับเบชิเวลแล้วเข้าในมายูริเตลมองไหลมาได้เลยเดมรายเกแล้วเข้าทางครับต่อเกนอาซาส่งตัวครับออสบีน่ารับไว้ได้สบายฮะ กระชอจังหวะนี้ แล้วออกบอลด้านข้างมาให้คอราซินัต เดี๋ยวแย่งแต่ไปได้ครับแล้วโดนวินเฟดตัดครับ เซบาลอสเซบายอส ขออภัยครับแล้วจังหวะนี้ต่อเกนอาซาแทงหลุดอีกแล้วครับ แล้วเดมรายเกทันหรือเปล่าโอ้โหยิงออกไปอย่างน่าเสียดายฮะ โอ้โห
It's come to nothing.
หลุดแล้วเดมรายเกเลือกที่จะไม่จับและซัดแต่หลุดบอลหลุดข้างไปอย่างน่าเสียดาย วาร์ดี้ดวล 1-1 แล้วแต่ใจกว้างพอไหลให้เดมรายเกรง ตัวเสียดายครับผมก็เสียดายฮะเพราะผมเป็นคนยิงเองฮะ ไม่น่าพลาดจังหวะนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจเกมนะว่าทำไมลูกจังหวะอย่างนี้มัน จ่ายให้ลึกเกินแล้วก็มันน่าจะแปะเข้าง่ายๆครับ ไม่เป็นไรฮะยังมีเวลา สำหรับทั้งสองทีม เคนดูซี่ออกบอลไปด้านข้างแล้วฮะ ให้โคลาซินัต บอลลงฮะแล้วไปต่อครับฝากกลางมาแล้ว เซบายอส เมลนาย แล้วออกข้างมาให้เซบายอสเอ้ยออกไปครับโคลาซินัตอีกครั้งแต่เบาไปฮะลูกนี้ลูกมงจาก โอบา แล้วเจมี่วาร์ดี้เอาบอลลงได้แล้วไหลต่อหรือเปล่าครับปลายแล้วแต่เข้าเท้า ผู้เล่นของอาร์เซนอลฝากกลางมาให้เซบายอสอีกครั้งเซบายอสได้บอลบ่อยมากฮะ แล้วเราเปลี่ยนตัวมาร์กแล้วโอ้โหจังหวะนี้พลาดฮะหลุดตำแหน่งฮะแล้วไหลออกข้างมา แม่นาย แก้ได้ครับวิลลี่ออบัน แก้ออกไปครับ แล้วยังโดนบุกอย่างต่อเนื่องครับเป็นโคลาซินัต ได้บอลอยู่ หลุดไหมหลุดมาแล้วเจอเซบายอสเซบายอสโดนเอดีดีตัดอีกแล้วครับ ตอเกตอาซา ไหลต่อไปครับเจมส์ดิสัน ต้องฝากครับ ตอเกตอาซาแล้วยูริเตลมอง ให้บอลเป็นเจมี่วาร์ดี้แล้ว โอ้โห ล้ำหน้าไปก่อนซะแล้วฮะ ใจร้อนไหมฮะ ประมาณครึ่งก้าวครับ เสียดายฮะเสียดายฮะ มีโอกาสหลุดเหมือนกันฮะเจ้าบ้าน น่าจะมีการขยับผู้เล่นทางฝั่งอาร์เซนอลฮะ แล้วเป็นอเดลตาลับฮะ ลงมาแทนดานิเอลเซบายอส แล้วฝั่งเราก็จะมีการขยับบ้างฮะ เราต้องส่งตัวมีความเร็วฮะอย่างมาตอนโดฮะ แล้วก็ ปาเอฮะ ลงมาแทงทะลุช่องให้หน่อยฮะ ตัวซ้าย ผมพลาดฮะที่ไม่ยอมเอา ฮาวิบาร์นส์มาฮะ ไม่เป็นไรฮะสองตัวอาจจะทำให้แท็กติกเกมเราดีขึ้นนะ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ฝากติดตาม Leicester City ฤดูกาล 2019-2020 ครับ เกมนี้เราพบกับอาร์เซนอลฮะ เปลี่ยนตัวผู้เล่นทันทีมาตอนโดแทนตอเกนาซาและ เดนิสปาเอแทนยูริตลามอง อาจจะมีเสียงเด็กๆเข้ามานะครับ เลี้ยงลูกหลานฮะ เต็มบ้านเต็มเมืองสนุกสนานฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระทืบกดโมโหกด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 ได้หมดฮะ ยกเว้นไม่กดฮะ โอเคฮะดีดีขึ้นเกมมาได้แล้วไปเดนิสไปไหลบอลมาให้เดมาลายเกล เก ไหลออกข้างมาตอนโด ออกบอลติดอยู่ฮะแกะเก่งครับอาร์เซนอล แล้วจังหวะนี้ ขึ้นไม่ได้ครับคือหลังให้มูตาฟี่ ฝากมาที่โซกติส ต่อยละ มูตาฟี่ อ้าวพาทำมูตาฟี่แล้วจังหวะนี้เดมาลายเก ให้ความไวครับเก็บบอลไว้แล้วฝากมาให้ นิโคลัสนิคัสนี่โอ้โหเดนิสปาเอ แล้วจะมีวันนี้พลิกแล้วโอ้โห ซัดเลยเลเตอร์ขึ้นนำมา โอ้โห พยายามเข้าทำครับนึกว่าจะไม่ได้แล้วฮะจังหวะนี้ เป็นเอลบาตาดอฮะซัดขึ้นนำให้กับเจ้าบ้านครับ ขึ้นนำอาร์เซนอลไป2-1ฮะ โอ้โหแฟนบอลเฮทั้งสนามฮะจังหวะนี้ ยังแก้ไขได้ดี เหมือนจังหวะมันจะไม่มีอะไรแล้วฮะ ตอนนี้ยิงก่อนจากเดนิสปาเอฮะแล้วมาตอนโดไปเก็บมาได้ไหลมาให้เจมี่วาร์ดี้พลิกแล้วซัดด้วยซ้ายยิงเข้าทันทีฮะ ออสตรีน่าไม่ทันฮะดูกันอีกครั้งฮะมาตอนโดฮะ ไหลมาให้ จับแล้วหมุนตัวแล้วยิงทันทีเลยฮะ โอ้โห อาร์เซนอลนะโดนนำไปแล้วเจ้าบ้านครับ จ่าฝูงก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมฮะ อาร์เซนอลน่าจะมีการขยับผู้เล่นแน่นอนนะ แล้วเมลนายออกฮะส่งอเล็กซองแลกาเซตลงมาฮะ เขี่ยฮะ เข้ากลางมาฮะเกดูซี่ฝากมาที่นิโคลัสเปเป้ แล้วติดมาตันโดเก็บได้ครับ เจมดิสัน แทงจังหวะนี้แล้วเดบลาเกให้กับเจมี่วาร์ดี้แล้วลองยิง โอ้โห ยิงออกข้างไปอย่างน่าเสียดายครับอุตส่าห์ได้จังหวะสวนกลับครับเจ้าบ้าน ลูกนี้ทำไวนะฮะแล้วไหลได้ดีเลยฮะเดบลาเกร มูตาฟี่ไม่ทันแล้ว แต่ยิงออกไปครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดได้หมดฮะกดโกรธกดโมโหไม่กดเนี่ยโกรธนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่น โอเคฮะเจ้าบ้าน นำแล้วฮะ2-1 ตอนนี้เป็นอาร์เซนอลครับที่เป็นฝ่ายครองบอลนะ ต้องทำเกมขึ้นมาครับแล้วจังหวะนี้ฟลาซินัตโดนตัดครับ เอ็มบาบูครับ ฝากมาให้มาตอนโด เจ้าเด็กหนูชาวเวลฮะ มีความเร็วคือ จุดเด่นครับ แล้ววันนี้ไปเกี่ยวมาได้แล้วไหลกลับมาให้ เอ็มบาบูคอสแล้วจังหวะนี้เดบราเกตอกส้น เป็น ออสวิน่าครับเซฟได้ฮะเจมส์ดิสัน มาครับไปเอสไป ไหลมาเดมราเกแล้วจับหนึ่งจะหัวทันที แต่ติดฮะ
It's obvious that they prefer
เฮกเตอร์เวีย ลิน
to push this in on
โดนบีบครับ เป็นพื้นที่แคบๆได้ดีครับสำหรับอาร์เซนอลแล้วจังหวะนี้เอ็นดีตัดอีกแล้วครับ
Here's Vardy.
ไม่ได้ครับ โซกติสยังตัดไว้ได้ครับแล้วจังหวะนี้
To
นิโคลสเปเป้
closing this
ได้บอลครับเดินเกมขึ้นมา แล้ว กดดัน แล้วไหลมาให้ โอบาแล้วชนเสาอะ แล้วโอ้โหซ้ำเข้าไปครับอเล็กซองลากาเซต ทีมเยือนฮะตีเสมอจนได้ฮะ โอ้โห ขึ้นเกมมาจังหวะนี้ ทำได้ perfect เลยฮะอาร์เซนอลจริงๆมันน่าจะเข้าตั้งแต่โอบาครับ น่าเป็นคู่ที่ดีครับของอาร์เซนอล ใน gen ใหม่นี้ โอ้โหตีเสมอได้แล้วครับทีมเยือน ในนาทีที่ 88 ครับลูกนี้เปเป้จี้มาแล้วไหลโอบาจับหนึ่งแล้วซัด ชนเสาครับบอลกระเด้งมาเข้าทางแล้วเสร็จ เอ็มบาบูบล็อกไม่ทันครับ เป็นลูกตีเสมอให้กับอาร์เซนอล จังหวะนี้น่าจะหายเลยครับแต่ โชคร้ายแต่ยังในความโชคร้ายมีความโชคดีครับเป็นเล็กซองและกาเซตที่ยืนถูกที่ถูกเวลาแล้วแปรสวนเอ็มบาบูเข้าไปครับ อาร์เซนอลตีเสมอแล้วฮะ2-2เจมี่วาร์ดี้
All square with
เขี่ยครับ
no time remaining.
เดมรายเกย์ เดนิสปาเอไม่ผ่านแล้วฮะแล้วอาร์เซนอล ทำเกมบุกอีกแล้วฮะ นิโคลัสเปเป้ เฮกเตอร์เบียรินครับวันนี้แกเติมเกมได้ดีจริงๆฮะ วิลลี่ออบัน จังหวะนี้น่า จะโดน โอบาออกหรือเปล่าฮะมาชมภาพช้าอีกครั้งฮะ เฮกเตอร์เวลินนี่คอร์สได้แม่นจริงฮะ ลูกแรกก็ จากเขานี่นะฮะส่งมาให้โอบาซัดเข้าไปครับเจ้าตัวเสียดายครับโอบา วันนี้เขาน่าจะทำประตูได้ ล่ะอย่างน้อยน่าจะ2ลูกอะฮะ เวลาก็ งวดเข้าไปทุกทีครับ แล้วเดนิสปาเอไหลมา แล้วเดมไลเกร โดนแย่งไปได้ครับ ตอนนี้คืนให้เบเยริน คืนหลังฮะ จบ เกม เลสเตอร์เปิดบ้านเสมอกับ อาร์เซนอลไปแบบสุดมันฮะ2-2ฮะจากการทำประตูของ เอริกโอบาเมยองในนาทีที่ 42 และเจมี่วาร์ดี้ 48 และมาเป็นเจมี่วาร์ดี้ขึ้นนำให้ครั้งฮะในนาทีที่